สวัสดีครับ สวัสดีไปยังท่านที่นั่งฟังคลิปวิดีโอของ SON SENIOR อยู่ตอนนี้นะครับ วันนี้นะครับเราจะนำเสนอผลิตภัณฑ์ของ SON SENIOR อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ เหยื่อกำจัดแมลงสาบแมลงวันนะครับ เหยื่อกำจัดแมลงสาบแมลงวัน ฐานวัตถุดิบของเรานะครับ เราใช้ ผลิตจากมันสำปะหลังนะครับ หลายท่านหลายคนก็รู้จักกันดีนะครับ พืชผักสวนครัวทั่วๆไปนะครับ ไม่มีสารพิษนะครับ ใช้หลักการของธรรมชาติธรรมชาตินะครับ หลักการของธรรมชาติกำจัดธรรมชาติ นะครับ พวกนี้ใช้ในบ้านในเรือนและปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องกังวลใจเรื่องอันตราย หมาแมวสัตว์เลี้ยงลูกหลานเราตัวเราหรือจะเป็นคนที่รักในบ้านเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยคุณไปใช้คุณไปเทกอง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 ไว้ กองเท่าปลายนิ้วก้อยนะครับ อย่าไปกองเยอะกองเยอะแมลงสาบไม่กินนะครับ กองเท่าปลายนิ้วก้อยเหยาะเหยาะไว้หลายๆกองหน่อยนะครับ เดี๋ยวแมลงสาบมันได้กลิ่นจะวิ่งตามกันมากินเองนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ พวกนี้เป็นเหยื่อล่อกำจัด เพราะนั่นคือมันได้กลิ่นจะมากินกันเอง ถ้าบ้านคุณมีแมลงสาบนะครับ อย่าทิ้งไว้นะครับ เพราะแมลงสาบนี่เป็น ต้นตอของโรคหลายๆโรคนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะคาดไม่ถึง เสียชีวิตมาแล้วเยอะแล้วนะครับ แมลงสาบเป็นสัตว์ที่ เกิดมานานแล้วนะครับ กำจัดยากนะครับ เกิดเร็ว กำจัดแบบไม่หมดสักทีนะครับ เพราะฉะนั้นคือ การที่คุณกำจัดแมลงสาบนะครับ เพื่อให้หมดไปจากบ้านเนี่ย มันจะยาก แต่ มันจะลดปริมาณลงไปเยอะนะครับ ถ้าคุณใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ย คุณวางกองทุกวัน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 ไป นะครับ วางกองไว้ เดี๋ยวมันมากินกันเอง มันมีเท่าไหร่มันก็มากินกัน มีเท่าไหร่ก็มากินกัน แล้วมันก็หมดไปนะครับ มันก็จางไป นะครับ จะไม่มีแมลงสาบรบกวนคุณอีก นะครับ อันนี้เป็น ขอนำเสนอนะครับ ผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะครับ ผลิตในประเทศไทยนะครับ ใช้งานง่ายๆ ไม่ยุ่งไม่ยากในการใช้งานนะครับ เทกองเล็กๆเท่าปลายนิ้วก้อยนะครับ อย่าไปเหยาะเยอะกองใหญ่มากๆ เดี๋ยวมันจะ มันไม่กินเอานะครับ ไม่มีกลิ่นนะครับ ไม่ต้องกังวลใจนะครับ ว่าเดี๋ยวจะไปใช้งานบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นให้รำคาญใจ ไม่ต้องกังวลใจนะครับ มันไม่มีกลิ่นให้รำคาญใจ นะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ชีวภาพนะครับ ไม่ต้องกังวลใจว่ามันจะไปทำร้ายกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆในบ้านในเรือนนะครับ เทกองเล็กๆนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งยากนะครับ เก็บได้นานนะครับ ซื้อไปทีเก็บได้นานนะครับ ใช้กับแมลงวันได้ด้วยนะครับ แมลงวันนะครับ ที่ตอมตามมุดสมมุติว่าร้านอาหารนะครับ มีร้านอาหารทำทำอาหารนะครับ ขายอาหารแมลงวันเยอะๆนะครับ คุณเอาไปโรยโรยโรยครับ ตามที่เหม็นคาวต่างๆเนี่ยนะครับ ไม่ไม่นานแมลงสาบหายหมด เอ่อ โทษทีครับแมลงวันหายหมดแล้วครับ ไม่เหลือ นะครับ มีอีกนิดหนึ่งแนะนำนัดร้านค้าร้านอาหารที่มีโต๊ะให้ลูกค้านั่งนะครับ แมลงสาบ เอ้ย แมลงวันนะครับ ตอมบนโต๊ะเยอะๆนะครับ คุณเอาเนี่ยไปโรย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 เลย นะครับ บนโต๊ะนะครับ ตอนลูกค้าไม่มานะครับ พอลูกค้าเข้ามาปุ๊บคุณเอาผ้าเช็ดออกนะครับ แมลงวันจะไม่รบกวนคุณ นะครับ ลองดูได้นะครับ ผลิตภัณฑ์นี้ เอ่อเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการอนุมัติเป็นสินค้า โอท็อป เป็นสินค้า เอ็ม อี นะครับ รายเดียวในประเทศไทยด้วยนะครับคุณค้นหาได้เลยนะครับผลิตภัณฑ์กำจัดแมลงสาบ แมลงวันตัวนี้นะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากปลอดภัยนะครับไม่ต้องกังวลใจสัมผัสมือไม่ต้องกังวลใจไม่มีอันตรายนะครับซื้อไปใช้กันนะครับใช้งานง่ายๆนะครับ ปลอดภัยนะครับผลิตภัณฑ์ของ SON SENIOR นะครับ รับประกันคุณภาพนะครับใช้งานไม่ได้ผลเรายินดีคืนเงินนะครับราคานะครับ ราคา หนึ่งแพ็คมีสิบซองนะครับหนึ่งแพ็คมีสิบซองหนึ่งแพ็คราคา ห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งแพ็คราคาห้าร้อยบาท นะครับฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ไม่คิดค่าจัดส่ง ย้ำอีกทีครับหนึ่งแพ็คราคาห้าร้อยบาทนะครับสั่งซื้อกันเข้ามานะครับ รับประกันผลงาน สวัสดีครับ